กระบะ D-Max ถูกสุดในตลาด ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะปิปุ้ยค่ะปิปุ้ย The Exclusive Motors นะคะ วันนี้นะคะพี่ขอมาพูดถึงกระบะที่ถูกที่สุดในตลาด และก็เป็นตัว D-Max ซะด้วย วันนี้นะคะพี่ขอมารีวิวรถบ้างดีกว่าค่ะ ก็คือตัว D-Max 1.9 S ปี 2017 นั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ด้านหลังของปุ้ยนี่เลย ปุ้ยขอบอกเลยนะคะว่าช้าอดหมดเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะถูกที่สุดแค่ 399,000 บาทเท่านั้นค่ะ ขอบอกเลยนะว่าคันนี้ออกห้างนะ 595,000 บาทเลย แต่ทางเรานะคะขายแค่ 399,000 บาทเท่านั้น แปลว่าเพื่อนๆนะคะประหยัดไปแน่นอนถึง 200,000 บาทเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะพี่ขอย้ำเลยว่าถูกสุดในตลาดจริงๆ ตอนนี้นะคะเหลือเพียง 5 คันสุดท้ายเท่านั้นค่ะเพื่อนๆ มาก่อนมีสิทธิ์ก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ คันนี้นะคะอย่างที่ปุ้ยบอกเลยก็คือเจ้าตัว D-Max 1.9 S เกียร์กระปุกนั่นเองค่ะ ได้นะคะสีขาวนะคะ อันนี้สีขาวเดิมๆจากโรงงานทั้งคันเลยค่ะเพื่อนๆ นี่คือสภาพเดิมๆมาเลยนะคะ ทั้งคันเลย สวยงามมากๆแน่นอนค่ะ ดูจากไฟได้เลย ไม่มีเหลืองเลย โคมหน้านี้ให้ดูโคมหน้าก่อนนะว่า มันไม่มีเหลืองจริงๆ ขาวใสปิ๊งเลยค่ะ และสีนะคะ ไล่มาเลยตั้งแต่ช่วงด้านหน้านะคะ สีขาวนะ ขาวจริงๆค่ะ ขาวจั๊วเลยค่ะคันนี้ สวยมากๆแน่นอนสีเดิมๆทั้งคันเลยนะคะเพื่อนๆไล่กันมาเลย และตัวนี้นะคะก็จะได้เป็นล้อกระทะแบบนี้เลย เห็นแบบนี้นะคะ ปี 2017 นะคะ ดอกยางนี่ยังตุมๆอยู่เลย แล้วเดี๋ยวเรามาไล่กันต่อเลยดีกว่าค่ะ ด้านข้างนะคะว่าสีขาวๆเดิมๆใสๆจากโรงงานเลยค่ะเพื่อนๆไล่กันมาเลยฟิล์มนี่ก็ยังใช้งานได้อีกยาวๆเลยดำปีแน่นอนค่ะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวร้อนเลยไปบอกเลยสบายๆค่ะคันนี้เดี๋ยวเราไล่กันต่อค่ะมาเลยแถบฝั่งด้านหลัง เดี๋ยวมาดูไฟกันค่ะ ไฟที่พี่บอกว่าด้านหน้าขาวแล้ว ด้านหลังก็ขาว สวยงามดูดุอีกต่างหากนะคะคันนี้มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะในส่วนของแคปด้านหลังดีกว่า เป็นไงคะเพื่อนๆพร้อมใช้งานเลยดีกว่าพี่บอกเลย พร้อมใช้งานแน่นอนค่ะ งั้นเดี๋ยวเอางี้ค่ะวิพาไปดูในส่วนของภายในรถดีกว่า เนาะว่ามันเป็นยังไงตามกันมาเลย นะคะเดี๋ยวไล่กันมาดูเลย คันนี้นะคะ D-Max นะคะ ถูกที่สุดในตลาดค่ะ เพียงแค่ 399,000 บาทเท่านั้นเองค่ะเพื่อนๆ กว้างใหญ่แน่นอน คอนโซลด้านหน้านะคะ เป็นสีดำทั้งคันเลย ดูอย่างพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยอันนี้นะคะ ก็ได้เป็นแบบหนังด้วย โอ้จับถนัดมือมากๆเลยเป็นแบบ 3 ก้านนะคะ ลูกค้าเอาให้อารมณ์ดูแอบสปอร์ตนิดนึงนะคะ แอร์เย็นใช้งานได้โอ้แน่นอนและที่สำคัญนะคะคันนี้นะคะเป็นเกียร์ 6 สปีดด้วยค่ะเพื่อน แล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเบาะดีกว่า สภาพเบาะนะคะพี่บอกเลยว่าไม่มีฉีกขาดเลย พร้อมใช้งานมากๆ ได้เป็นเบาะผ้านะคะ และเดี๋ยวปุ้ยพาไปดูด้านหลังก่อน เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันค่ะเพื่อนๆว่ามันเป็นยังไง นี่นะคะอารมณ์นะคะ ด้านหลังนะคะ บอกเลยว่านี่นะคะ ด้านหลังเหลือมากมายดูขานะคะ นี่ปุ้ยสูง 165 นะคะ เห็นไหมคะ หนัก 63 สูง 165 ขานี่ยืดได้สบายๆเนี่ยดูคนสูงปุ้ย 165 ด้วยเป็นไงคะ ยังเหลืออีกโอ้โหเป็นคืบเลยค่ะ แปลว่าอันนี้นั่งหลังสูง 170 ก็แปลว่ารอดแน่นอนค่ะเพื่อนๆคันนี้สบายๆเลย งั้นเดี๋ยวปุ้ยพาไปดูโครงสร้างต่อเลยดีกว่าว่ารถคันนี้นะคะ โครงสร้างมันเป็นยังไงบ้าง เริ่มแต่ใกล้ๆก่อนเลย นี่ปุ้ยเปิดให้ดูเลยดีกว่าตรงนี้ แกะกันมาดูกันเลยให้มันเห็นเลยว่า นี่นะคะ โครงสร้างของรถเรานี่รับประกันเลยว่าของเรานี่เดิมๆแน่นอนทั้งคัน ไม่มีการชนไม่เคยผ่านการเกิดอุบัติเหตุเมดอาร์นะคะพี่บอกเลยอยู่ครบทุกจุดเลยค่ะเพื่อนๆคะ ไล่กันไปเลยค่ะเพื่อนๆอันนี้ แล้วต่อไปนะคะเดี๋ยวปุ้ยพาไปดูในส่วนขอบประตูบ้านดีกว่าไหนๆดูแล้วต้องดูให้หมดเลย จะได้รู้ว่าเอ้ย The Exclusive Motor ของเรานี่ของจริง ดูไล่เลยนะคะเม็ดอาร์นะคะ อยู่ครบหมดเลยค่ะเพื่อนๆคะรับประกันปลอดภัยหายห่วงแน่นอน ถ้าซื้อกับรถที่ The Exclusive Motor และดูนะคะว่าน็อตของเรานะคะ เดิมๆค่ะ ไม่มีขยับค่ะ น็อตเดิมน็อตแท้หมดค่ะ ไม่มีขยับเลยนะคะ ทุกจุดเลยไล่ดูกันได้เลย แล้วสิ่งสำคัญนะคะ เดี๋ยวปุ้ยพาไปดูในส่วนของเครื่องไว้ดีกว่า มาเลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆคะนี่คือเครื่องเลย DDI ดีเซลค่ะเพื่อนๆคะเครื่องนะคะ ดูได้เลยค่ะว่าสะอาดกริบ น็อตนะคะไม่เคยมีรอยมาก่อนเลย ไม่มีรอยขยับนะคะ เดิมๆจากโรงงานทั้งคันแท้ๆจริงๆค่ะ เครื่องอ่ะโอ้โหอย่างสดค่ะเพื่อนๆสตาร์ททีเดียวแช่งติดเลยค่ะคันนี้นะคะพี่บอกเลยว่าเพื่อนๆได้ไปนะคุ้มค่าแน่นอน ซื้อรถที่ปุ้ยนะคะมั่นใจได้แน่นอนค่ะ เพราะว่าปุ้ยนะคะมีการตรวจสอบถึง Triple Check ด้วยกันเลย ก็คือ 3 ขั้นตอนเลย ขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือผู้เชี่ยวชาญจากบริษัท The Exclusive Motor นั่นเองค่ะ ที่ได้นำรถดีๆเข้ามาให้พวกเราค่ะ ขั้นตอนที่ 2 นะคะ ก็คือการตรวจสอบมาตรฐานจากบริษัท Goo Inspection Thailand ค่ะ ถึง 344 จุดด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆ ถึงดูรถไม่เป็นนะคะ คุณก็สามารถซื้อรถที่เราได้แน่นอนค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือว่าก่อนส่งมอบนะคะปุ้ยจะนำพานะคะรถทุกคันเข้าศูนย์นั้นๆก่อนเลย อุ่นใจแน่นอนซื้อรถที่เรา The Exclusive Motor นั่นเองค่ะ อย่างที่พี่บอกนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะมันเหลือแค่ 5 คันเท่านั้น เพื่อนๆคะมันเหลือเพียง 5 คันเท่านั้นเองนะ เดี๋ยวปุ้ยพาดูกันดีกว่าค่ะ มาเลยค่ะ ราคานะคะ 399,000 บาทเท่านั้นค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ลองดูเลยด้านหลังของปุ้ยนี่เลยนะคะ นี่ค่ะ ปาดไปเลยค่ะ ปาดไปเลย หมดแล้วหมดเลยนะคะเพื่อนๆคะราคานี้ปุ้ยบอกเลยว่ามันถูกที่สุดในตลาดจริงๆค่ะเพื่อนๆ 399,000 บาท หาได้จากที่ไหน ที่นี่ไงคะ The Exclusive Motor ค่ะ อย่าลืมนะคะคันนี้นะคะ มือหนึ่งนะคะ ขายตั้ง 595,000 บาท แต่มือสองนะคะพี่ขายแค่ 399,000 บาท เท่านั้นเองค่ะเพื่อนๆ และจัดได้ทุกอาชีพจริง ๆ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะเพื่อนๆ ปุ้ยขอฝากนะคะรถ D-Max 1.9S ปี 2017 นะคะ ถูกที่สุดในตลาดจริง ๆ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ให้ทักหาปุ้ยได้เลยเพราะปุ้ยจัดผ่านทุกคันดันผ่านทุกเคสค่ะ ก่อนจากไปนะคะ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ปุ้ยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ